Thank you. ขอบคุณค่ะ
เออแข็งแรงดีค่ะ คุณหมอบอกเออมีแนวโน้มตัวยาวนะคะคุณแม่คุณแม่ก็ดีใจด้วย
มันเหนื่อยแล้วอะพี่มดดำพี่เออยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เออยี่สิบห้าปีเต็มๆแล้วอะค่ะ
จัดอันดับ ห้า ข่าวร้อนกับข่าวห้ามพลาดสัปดาห์นี้วงการบันเทิงมีเรื่องราวดีๆเพียบไปนับถอยหลังกันเลยที่อันดับ ห้า อนุโมทนาบุญว่าที่คุณพ่อลูกสามแมทธิวดีนที่ตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทแบบเงียบๆที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งยังตรงกับวันเกิดอายุครบ สี่สิบสี่ ปีพอดี โดยมีภรรยาลีเดียสรันรัตน์อุ้มท้องแก่และลูกๆน้องดีและน้องเดมี่มาร่วมบุญ ซึ่งพระแมทธิวได้ฉายาทางธรรมว่าชาตปัญโยแปลว่าผู้มีปัญญาเกิดแล้ว อันดับ สี่ ขอร่วมเฮดังๆกับว่าที่คุณแม่ดีว่าดาเอนโดรฟินที่ประกาศข่าวดีรับวันเกิดอายุครบ สามสิบหก ปีว่ากำลังจะมี baby คนแรกให้กับสามีเดนิสแล้ว นับเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด ตอนนี้อายุครรภ์สี่เดือนสุขภาพแข็งแรงดีทั้งแม่และลูก แม้เรื่องงานจะยังพักไม่ได้ แต่หลังจากนี้จะหันมาโฟกัสที่ครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง
เออแข็งแรงดีค่ะ คุณหมอบอกเออมีแนวโน้มตัวยาวนะคะคุณแม่คุณแม่ก็ดีใจด้วย <chuckles> เพราะคุณแม่ตัวสั้นมาก <chuckles> ทำงานได้อยู่ค่ะ happy ถือว่าโชคดีว่าเป็น เป็นคุณคุณแม่ที่ไม่ไม่แพ้เยอะ เขาก็น่าจะแบบ เออหม่ามี้หม่ามี้ go to work นะอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ ก็ขอบคุณทุกข้อความเลย แล้วก็รอดูว่าเขาจะแรปเก่งหรือว่าร้องเพลงเก่งแล้วกัน <laughs>
อันดับ สาม ตั้งใจจะจัดงานบุญทั้งที่แต่กลับเจอดราม่าสนั่นกับงานวิ่งการกุศลของก้อยรัชวิน หลังมีเพจหนึ่งลงรายละเอียดบิดเบือนความจริงเรื่องค่าสมัคร สามพันห้าร้อย บาท บริจาคเพียง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งจากข้อความนี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์หนักว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ ล่าสุดก้อยที่บินขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพเลยขอชี้แจงอีกครั้ง ยืนยันทุกหนึ่งการสมัครจะบริจาคเงิน หนึ่งร้อย บาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดี เพื่อสมทบทุนโครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม ส่วนบัตรการกุศลค่าสมัคร สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมอบให้มูลนิธิเต็มจำนวนโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
คนอาจจะคิดว่าอันงานนี้เป็นงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งการกุศลเนาะสำหรับก้อยคำว่างานวิ่งการกุศลคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดจะต้องเข้าองค์กรการกุศลที่งานวิ่งนั้นสนับสนุน แต่ว่าสำหรับงานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปที่มีการแข่งขันมีคนได้รางวัลใครวิ่งเร็วก็ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยมีของที่ระลึกกลับบ้านไปมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวผู้จัดงานเนี่ยเขามีความตั้งใจอันดี ที่อยากจะส่งต่อให้กับผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมซึ่งอันนี้ก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีตัวก้อยไม่ค่อยสบายใจถ้าเกิดว่ามันจะถูกพาดพิงไปในด้านอื่นๆที่ที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานวิ่งของเราหรือว่าพาดพิงไปถึงลูกหรืออะไรแบบนี้ถ้ามองใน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 ความเป็นแม่ในตอนนี้เนาะเราก็คงไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาในสังคมที่มันมีไซเบอร์บูลลี่แบบนี้เป็นแม่ต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องปกป้องลูกเราค่ะ
อันดับ สอง กับการประกาศวางมืออาชีพนักปั้นดาราของเอศุภชัยหลังสร้างซุปตาปอนวงการมานานถึง ยี่สิบห้า ปี เจ้าตัวโอดเจอปัญหาสารพัดให้ต้องตามแก้ หรือแม้ลงทุนโมนาให้แล้วหลายล้านแต่ชิ่งหนีก็เคยเจอ ตอนนี้ขอหยุดเพราะหวั่นปัญหาโรคซึมเศร้า ขอใช้ชีวิตนี้อย่างมีความสุขดีกว่า
เหมือนกับมันเหนื่อยแล้วอะพี่มดดำพี่เออยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เออยี่สิบห้า ปีเต็มๆแล้วอะค่ะ แล้วเหมือนกับสภาวะจิตใจเราอะบางทีมันมันไม่ทนต่อความเจ็บช้ำในบางเรื่องได้อะเดี๋ยวเราก็เลยอยากอยากมีความสุขแล้วอะค่ะ อยากใช้เงินที่เราหามา ถ้าเราทำไปเรื่อยๆแบบนี้เยอะๆนานๆแล้วมันหนัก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 อะพี่กลัวภาวะซึมเศร้ามันจะกลับมาสู่ตัวเรา
Oh, this is heavy. Uh, <laughs>
และอันดับหนึ่งยกให้กับความปังไม่หยุดของไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยลิซ่าลลิษาที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินหญิงและศิลปินเดี่ยวคนแรกที่คว้ารางวัลสาขา Best K-pop Video จากผลงานโซโล่เพลงลลิษาบนเวที เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันยี่สิบสอง หลังวง บี ที เอส ครองรางวัลนี้มานานถึง สาม ปีติดท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มจากชาวบลิงทั่วโลกโดยมีสาวๆสมาชิก Blackpink อีก สาม คนร่วมยินดีด้วย
Um, I want to thank you to um, M T V for this um, wonderful honor. Blinks! I mean, <laughs> Blinks, I mean, you're, you're like the most um, important ones. Like, thank you so much for making this happen. I love you. And girls! 너무 고맙고 항상 진짜 응원해줘서 너무 고마워요. I love you. Thank you for loving Lalisa so much. Um, have a wonderful night, guys. Thank you. ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้สี่สาว Blackpink ยังคว้ารางวัล Best Metaverse Performance ในเพลง Ready for Love และขึ้นโชว์เพลงใหม่ Pink Venom ซึ่งถือเป็นการแสดงครั้งแรกในงานประกาศรางวัลของฝั่งอเมริกาอีกด้วย แถมหลังจบงานนี้ ลิซ่ายังโพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยผ่าน ไอ จี ที่มีผู้ติดตามถึง แปดสิบเอ็ด ล้านคนว่า ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้หนูนะคะ เป็นเกียรติมากๆ เป็นรางวัลที่หนูเชื่อว่ามีคุณค่าทางใจ ทั้งสำหรับหนูและก็บลิงค์ อืม น่ารักที่สุดเลยค่ะ